สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีตุล 16-31 มีนาคม 2568 เรามาดูความรักของชาวตุลช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุล โอ้ ดาวประจำตัวก็ยังได้มหาอุดอยู่นะ อย่างเช่นที่บอกนะคะ ชาวโสดอาจจะมีเสน่ห์นะคะ ชาวโสดเนี่ย เสน่ห์แรง นะคะ ตรงนี้ ก็จะมีโอกาสพบรักได้ด้วยนะคะ แต่บางท่านเท่านั้นเองการพบรักก็ต้องดูดีๆด้วยนะคะ ในช่วงนี้ บางท่านก็อาจจะมีโอกาสมีโชคด้วยนะคะ มีโชคในเรื่องของความรัก ส่วนคนที่มีคู่ช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะ ระวังหน่อยนึง คนที่มีคู่เนี่ยช่วงนี้ดาวคู่ สิภพสุภะอะ ให้ระวังในเรื่องของอะไรเอ่ย ดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยเขาคือดาว พุธนะคะ บางครั้งบางคราวเนี่ยช่วงจังหวะนี้มีอะไรก็ต้องให้ลอมชอมกันไป เดี๋ยวรอดาวอังคารย้ายออกนะคะ อะไรมันก็ไม่น่าจะมีปัญหา นะคะ ต้องประคับประคองกันไประวังการผิดใจกันบ้างนะคะ ไม่เข้าใจกันบ้าง หรืออาจจะมีอะไรที่แบบว่ากระทบกระทั่งกันรวมไปจนถึงว่าถ้าไม่ใช่กระทบกระทั่งช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ การจัดการในเรื่องของเอกสารการเงินไปร่วมกันกับคู่ก็ได้ นะคะ เรื่องของเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินต่างๆ เรื่องของบ้านอะไรอย่างนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวตุลจะเป็นยังไงบ้าง ตุลค่ะ งานการติดต่องานงานธุรกิจอะไรใดๆนะคะ งานการต่างประเทศกำลังจะมีโชคธุรกิจจะมีโชคงานนะคะ หรือใครคาดหวังงานที่เราติดต่อก็จะมีโอกาส ใครคาดหวังการเปลี่ยนแล้วเริ่มใหม่ ก็จะมีข่าวดีในการเริ่มใหม่ นะคะ ตรงนี้ด้วย ส่วนคู่รักครอบครัวเนี่ยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องของเงินเงินทองทองทองนะคะ ที่มีในเรื่องของการจัดการนะคะ การจัดการ ยกตัวอย่าง เงินเงินทองทองการจัดการไปในเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ยการไปเกี่ยวข้องกับบ้านช่องอะไรอย่างนั้นก็ว่ากันนะคะ คู่รักครอบครัวไปเกี่ยวข้องกับบ้านช่อง ช่วงนี้ชาวราศีตุลนะคะ บางทีก็อาจจะหมายถึงชีพจรลงเท้าด้วย นะคะ การติดต่อการเดินทางต่างๆ ตุลช่วงนี้ก็ระวังปัญหา ความเครียดความดัน สายตาอะไรอย่างนั้น นะคะ ระวังด้วยนิดนึง คู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวคู่ไหนที่เรียกว่า มีลูกนะคะมีลูกช่วงนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบริวารด้วยนะคะ ส่วนคู่รักถ้าอยากจะปรับปรุงบ้านก็จะมีโอกาสได้ปรับปรุงต่อเติมบ้านนะคะ ปรับปรุงบ้านรวมไปจนถึงการอยากจะขยับขยายธุรกิจ หรือการมองหาธุรกิจหรือกำลังจะแบบว่า ขยับขยายงานของเราอย่างเงี้ยนะคะ โอกาสก็มีจังหวะจากคนที่คุณได้ขยับขยายนะคะ หรือการขยับขยายตรงนี้เป็นการขยับขยายในเรื่องของ บ้านก็ได้นะคะบ้านก็ได้หรือกำลังโฟกัสกำลังมีความคิดก็ได้จะตัดสินใจในเรื่องบางท่านมีบ้านที่อยู่ไกลเราจะสามารถทำอะไรตรงนั้นที่มันแปลงเป็นเงินได้บ้างอะไรอย่างนั้นนะคะ ส่วนบางท่านก็อยากจะตัดสินใจขายบ้านก็มีนะเท่าที่เห็น <laughs> ขายที่ขายทางอะไรอย่างนั้นมีด้วยนะคะมีในเรื่องการขายที่ขายทางเกิดขึ้นของชาวตุล ส่วนชาวตุลค่ะงานหลายท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้เพราะบางท่านจะเจอปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในสายงานก็ได้นะคะคุณอาจจะกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นการได้ทำอะไรใหม่ๆ นะคะก็ที่ทำงานใหม่นั่นเอง ส่วนบางท่านเปลี่ยนงานมาแล้วก็อาจจะอยากว่าต้องรอเงินเพราะบางท่านออกงานมาหรือคุณคาดหวังว่าเราออกงานมาเราจะได้เงินไหมเงินตรงนี้อาจจะเป็นเงินสมทบเงินเยียวยา อะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไป นะคะตรงนี้ด้วยแต่ก็เชื่อว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เงินเก่าๆอะไรบางสิ่งบางอย่างช่วงนี้นะคะใครที่มีบ้านมีที่ให้เช่าอันนี้เด่นนะคะมีบ้านมีที่ให้เช่าอย่างเงี้ยจะเด่นแล้วก็ งานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกล นะคะงานใดๆก็ได้ที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลอย่างเงี้ยโอกาสก็มานะคะ ตุล ใครที่ต้องปรับปรุงบ้าน หรืออารมณ์ประมาณนั้น คุณทำธุรกิจอะไรบางอย่าง แล้วมันเหมือนกับว่า มันอาจจะมีในเรื่องของการลงทุน หรือมันอาจจะมีเรื่องของว่ายอดขายตกฮวบ นะคะคุณกำลังจะมีโอกาสความคิดมีอีกหนึ่งช่องทางรายได้เข้ามาก็ได้ด้วยค่ะ โดยเฉพาะใครที่กำลังอยากจะมีอีกหนึ่งช่องทางรายได้อยากจะเปิดร้านค้าอะไรของเราก็ว่ากันไปนะคะหรือรายได้ของคุณมันมาจากธุรกิจอสังหาด้วยหรืองานที่ไปเกี่ยวข้องกับอสังหาหรือเงินที่ไปเกี่ยวข้องกับอสังหานะคะตรงนี้ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักขอบอกก่อนนะคะว่าคนที่มีคู่รักครอบครัว จะไม่ทายแตกแยกขอเว้นว่าจะไม่ทายแตกแยกถ้าใครมีปัญหามาฟังนะคะ เพราะคู่รักครอบครัวที่ไม่ได้มีปัญหาก็มีเยอะแยะมากมายนะคะส่วนคนที่มีปัญหาก็มีไม่ใช่ไม่มีคนที่มีปัญหาก็มาฟังในตำแหน่งของคนที่มีปัญหาบางท่านยืดเยื้อคาราคาซังมาเพียงแต่รอจังหวะรอการเคลียร์อะไรทรัพย์สินสินทรัพย์ค่ะเท่าที่เห็น นะคะมีในเรื่องของการเคลียร์ทรัพย์สินสินทรัพย์ต่างๆนานาหรือคู่ไหนก็ตามที่ยืดเยื้อคาราคาซังต่อกันคุณก็อาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจนะคะจบต่อกันในเรื่องของการเคลียร์อะไรที่มันพัฒนาการต่อกันก็ได้นะคะสำหรับ คนที่มีปัญหาความรักรวมไปจนถึงอะไรรวมไปจนถึงว่าปัญหาความรักตรงนี้อาจจะมีในเรื่องของการปกปิดปิดบังต่อกัน ลักซ้อนซ่อนเงื่อนซ่อนเร้นหรือตรงนี้ปกปิดปิดบังต่อกันอาจจะเป็นเพราะว่า เขาเรียกว่าไงดีอะ ปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันผุดขึ้นเกิดขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยแต่ตรงนี้มันก็น่าจะเป็นในเรื่องของการปกปิดปิดบัง นะคะรวมไปจนถึงว่าอะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะเขาปกปิดปิดบังกับคุณละเอ๊ะเขาทำไมเขายังมีการพัฒนาการกับคนเก่าๆเขาอีกเขายังไม่ยอมจบสิ้นกันอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นการตัดสินใจหนึ่งแหละนะคะการตัดสินใจที่ว่า จบได้ไหมจบได้เพราะบางท่านคาราคาซังมากันมาก่อนนะคะแต่ตอนนี้ตัดสินใจจบหรือจะมองในมุมมองว่า บางที นะคะอาจจะหมายถึงการตัดสินใจลองเว้นระยะห่างดูก็ได้ นะคะเพื่อรอ ดูอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะรอจังหวะ นะคะ ส่วนในบางเคส บางที จะมองว่าแบบนี้มากกว่าอะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ตัวเองไม่ชัดเจน นะคะคุณรู้สึกคุณคบค้าสมาคมกับเขามาสักพักหนึ่งแล้วและยังมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะเขาไม่มีอะไรที่มาทำให้คุณได้รู้สึกว่าคุณมั่นใจว่าจะมีความชัดเจนต่อกันคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะมีอะไรที่ว่า คุณอาจจะระแคะระคายอะว่าที่เขาไม่ชัดเจนเพราะว่าเขายังมีอะไรในตัวของเขาอยู่ยังมีพัฒนาการของเขาอยู่นะคะตรงนี้แต่สุดท้ายท้ายสุดก็ยังอยากจะบอกว่าถ้าใครที่คบกันให้คุยกันดีๆไปก่อนประคับประคองไปก่อนแต่ถ้าบางท่านเกิดเรื่องแล้วเกิดปัญหามาแล้วปัญหามันหนักๆปัญหามันห่างมาแล้วจะมีการจบสิ้นนะคะตรงนี้นะจบสิ้นก็คืออย่างเดียวค่ะ แล้วก็บางท่านที่จบสิ้นน่ะมันจะต้องมีในเรื่องของอะไรที่ต้องสะสางกันทรัพย์สินสินทรัพย์ต่างๆนานาน่ะนะคะการดูแลการรับผิดชอบอะไรที่ต่างๆนานาที่ยังต้องจัดเคลียร์นะคะต้องจัดเคลียร์ เขาค่ะ การที่คุณกับเขาบางท่านคบค้ากันมายาวๆนานๆบางทีอ่ะการคบค้าสมาคมต่อกันหรือการคบหาต่อกันยาวนานอ่ะบางทีการลืมเติมเต็มกันอาจจะคือสาเหตุ หรือเขาอาจจะรู้สึกเขาไม่ได้แฮปปี้มีความสุข เท่ากับเขาไปกิ๊กกักแล้วมันมีความสุขมากกว่าหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะอะไร ก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องจะเกิดนะคะระหว่างคุณกับเขาเรื่องจะเกิดระวัง นะคะใครที่ปกปิดปิดบังต่อกันก็ระวังด้วยจุดแตกหักมันมาแล้วนะ ส่วนในบางท่าน ปัญหาตรงนี้ มันเป็นปัญหาที่ ห่างเหินหรือมันเป็นปัญหาที่รอตัดสินใจได้เพราะบางท่านห่างมาแล้วแต่รอการตัดสินใจ รอการจบ ส่วนบางท่านไปรักเขาแล้วเขามีคนอื่นอย่างเงี้ย นะคะแน่นอนอยู่แล้วค่ะกับคนอื่นเป็นตัวจริงเสียงจริง นะคะถ้าจะให้เขามาชัดเจนกับคุณก็คงไม่ได้หรืออารมณ์ประมาณว่าเขายังไม่พร้อมชัดเจนกับคุณก็ได้เพราะเขาต้องการอยากจะมีทางเลือกค่ะ นะคะเพราะตรงนี้ก็ฟ้องมาอยู่แล้วนี่ว่าเขาอยากจะมีทางเลือกนี่หรือเขาคาดหวังว่าทางเลือกเอ๊ะน่าจะมีอะไรส่งเสริมกันและกันไปได้ดีไปได้สวยมีความสำเร็จมีความรุ่งโรจน์อะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไปหรือทางเลือกใหม่สามารถ support ดูแลเขาได้อันนั้นก็อีกหนึ่งเรื่องด้วยรวมไปจนถึงรักเก่ากิ๊กเก่าฝั่งเขาก็ได้ นะคะตรงนี้มันเกิดขึ้นมาให้นะคะหรือใดๆแล้ว ถ้าเขาจะมีใจกับใครสักคนหรือจะชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งก็คนนั้นต้องเหมาะสมกับเขาต้องคู่ควรกับเขาต้องส่งเสริมกันและกันกับเขานะคะก็เลยมองในมุมมองว่า เอ๊ะเขามีคนอื่นเปล่าเป็นคนเก่าหรือเปล่าเป็นตัวจริงหรือเปล่า อันเนี้ยหนึ่งแหละสองถ้าเขาไม่ได้เป็นตัวจริงก็หมายถึงว่าถ้าคุณเป็นแฟนกับเขาจริงๆก็เขาก็ต้องการอยากจะมีใครที่เขารู้สึกว่าน่าจะไปด้วยกันได้ดีกว่านี้อารมณ์ประมาณนั้นหรือต้องการใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่าทำให้เขามีความสุขได้อะไรแบบนั้นนะคะ ความสุขทุกสิ่งทุกอย่าง มันลดน้อยอ่ะมันก็เลยเกิดเรื่อง บอกว่ามันลดน้อยมันลดระดับความสุขก็เลยเกิดเรื่อง นะคะแล้วในความสัมพันธ์ในใจลึกๆของคุณแล้วเราก็มองว่าคุณก็จะรู้สึกแล้วว่าความสุขแบบนี้มันไม่มีละ ความสุขที่เคยมีมามันก็ไม่มีละมันพังไปละนะคะจะไปต่อมันก็ยากละทุกอย่างมันเจอปัญหานู่นนี่นั่นทุกอย่างมันเจอการปกปิดปิดบัง นะคะหรือรวมไปจนถึงปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาอุปสรรคระหว่างคุณกับเขาก็ได้หรือปัญหาที่ว่าคุณกับเขามันแบบว่าคบกันแล้วอะพอถึงณวันวันหนึ่งอะมันหมดเยื่อใยต่อกันอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นการ มีอะไร ลับหลังไม่ซื่อสัตย์แต่ถ้าใครเป็นคู่ต่อกัน ลองใช้ความพยายามไหมปรับความเข้าใจกันค่ะให้นึกถึงวันเวลาที่เคยปลูกต้นรักกันมาที่เพิ่งเริ่มต้นรักกันมาน่ะ ให้ใช้ความพยายามความรักก็อาจจะมีโอกาสได้ไม่ใช่ไม่มีไม่ได้บอกว่าอุ้ยคุณต้องเลิกทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะใครที่ไปรักคนที่เขามีคนอื่นมีเจ้าของหรือรวมไปจนถึงคนที่เขามีในเรื่องของพัฒนาการกับกิ๊กเก่าอันนี้ยากหน่อยนะคะคุณรู้สึกอยู่แล้วว่าความสุขตอนนี้ มันไม่มีเลยอะความรักนะคะหรือต่อให้มีแต่มันเป็นรักแบบ มันสุขสุขดิบๆมันจะสุขมันก็ไม่สุขอะมันมีทุกข์อะนะคะก็ต้องมานั่งคอย ระวังระแวงตลอดเวลา นะคะแต่ถ้าใครเป็นคู่ เป็นครอบครัว ลองใช้ความพยายามประคับประคองกันไปนะคะ ปรับมุมมองกันใหม่ๆปรับตัวเข้าหากันใหม่ๆเติมเต็มกันบ้างไม่ใช่ทำแต่งานนะคะต่างคนต่างทำแต่งานอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองอย่างเงี้ยมันลืมเติมเต็มกันอะความสุขมันก็ ไม่มีสิมันก็ลดน้อยด้วย มาดูฝั่งเขาค่ะ บทสรุปอนาคตอันใกล้ เขาอาจจะไปแบบว่ามีความต้องการเสน่หาลุ่มหลงอะไรกับใครก็ได้นะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขามันไม่ได้เติมเต็มกันเลยอะ หรือเขาต้องการเป็นตัวของตัวเองก็ได้ค่ะ หรือคุณไม่หรืออารมณ์ประมาณว่าเขารู้สึกว่า คุณไม่ได้ให้ความสุขกับเขาหรือเปล่า อันนั้นหนึ่งด้วย หรืออารมณ์ประมาณว่าเอาง่ายๆต้องการเป็นตัวของตัวเอง ไม่ชอบการถามไม่ชอบการจ้องจับผิดไม่ชอบการถูกซักไซไล่เลียงหรืออะไรก็ว่ากันไปมันได้ ทั้งนั้นรวมไปจนถึงความรักถ้าคุณ ไม่ชัดเจนถ้าเขาไม่ได้มีความชัดเจนกับคุณซุกกิ๊กหรือเขาเป็นคุณกับเขาเป็นกิ๊ก แน่นอนจะให้ชัดเจนมันเป็นไปไม่ได้ถึงวันเวลาเมื่อไหร่ที่เขาหมดใจหมดไฟเขาก็ต้องไปมีทางเลือกใหม่ อยู่ดีนะคะเพราะคุณกับเขามันไม่มีความชัดเจนต่อกัน นะคะตรงนี้ โอเค ส่วน ถ้าเดี๋ยวมีแย้งอีกอ่ะแล้วเป็นตัวจริงกันล่ะ ก็เขาเจ้าชู้ไหมอ่ะเขาต้องการกิ๊กกักไหมอ่ะ เขาอาจจะอยากจะต้องการในเชิงลักษณะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงนะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้ชายแล้วเขาเป็นผู้หญิงก็ตามเขาก็อาจจะเสน่ห์แรงก็ได้เขาอาจจะเป็นสไตล์แบบผู้หญิงที่แบบว่า ก็ยังอยากจะต้องการการคบคุยคบค้าสมาคมอะไรอย่างนั้นได้หมดทั้งนั้น แต่ถ้าถามว่า ปัญหาเกิดไหมเกิดค่ะแต่ถ้าใคร ประคับประคองลองดู อย่างเดียวค่ะ หันมาเติมเต็มกันละกัน ลองดูได้แต่ทั้งนี้มันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่ามันอะไรต่างๆนานาถ้าเป็นปัญหาของความรักที่มันต้องปกปิดปิดบังอ่ะมันไม่น่าจะไปไหวมันไม่น่าจะไปไกลมันไม่น่าจะยั่งยืนอ่ะ นะคะ โสดมีรักเข้ามา เสน่ห์แรงด้วย บางท่านได้เพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆด้วย นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้รวมไปจนถึงความรักตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงพบรักต่างถิ่นแดนไกลพบรักจากการเดินทางพบรักมาจากการติดต่อธุรกิจกิจการการงานได้หมดแต่ตรงนี้เหมือนกับว่ามีใครเก่าๆเข้ามาด้วยนะ คนรู้จักเก่าๆได้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่คือคนไกลค่ะ แต่บางท่านโสดโสดก็ไม่เอาอะไรเลยอะ โสดบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยู่เป็นโสดอะฉันอยู่ได้ นะคะทุกวันนี้ แฮปปี้ดีกับการทำมาหาเงินถึงแม้ว่าในใจจะไม่ค่อย ถึงแม้ว่าในใจคุณอาจจะไม่มีความสุขในเรื่องของความรักหรือที่ผ่านมาคุณไม่เคยมีความสุขในเรื่องของความรัก นะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันอยู่ได้ดีกว่าอารมณ์ประมาณว่ามีรักแล้วเหนื่อยเพราะมีรักที่ไรไม่เคยมีความสุขกับความรักอันนี้สองมุมมอง นะส่วนอีกหนึ่งมุมมองแน่นอนว่าคุณจะต้องมีโอกาสได้พบรักทางเลือกผู้ชายได้พบรักผู้หญิงทำงานหาเงินเก่งนะเนี่ยส่วนผู้หญิงอาจจะได้พบรักคนไกลจากการเดินทางไกลก็ได้ความรักเข้ามาค่ะ นะ ก็ดาวตัวเองอะมหาอุดอะรักมันต้องเข้ามาอยู่แล้วหรือคุณกำลังอยากจะคบไปก่อนยังไม่พร้อมตัดสินใจชัดเจนก็ได้ยังอยากคบไปอันนั้นก็อีกหนึ่งเรื่องที่คุณอยากจะคบ คือยังไม่พร้อมตัดสินใจอะไรใดๆอ่ะ จนกว่าคุณจะรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันมีโอกาสพัฒนา ชาวตุลคนโสดกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการหน้าที่การงานการทำมาหาเงินต่างๆบางทีคุณก็อาจจะฝักใฝ่ตรงนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นความรักเรามองว่าคุณอาจจะกำลังได้พบปะคนรู้จักเก่าๆคนที่เคยร่วมงานเก่าหรือธุรกิจเก่าอะไรอย่างนั้นก็ได้ นะคะมีโอกาสมากๆเลยความรักแบบนี้จะเข้ามาหรือรักต่างวัยได้หมด เป็นรักต่างวัยได้แต่ถ้าเป็นความรักต่างวัยถ้าสมมติว่าคุณอายุเยอะสมมุติเป็นฝ่ายคุณอายุเยอะคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเรากับเขาจะเข้ากันได้หรอหรือเราอายุน้อยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเขากับเราเขาต่างวัยกับเราแล้วเขาจะมา เขาเรียกอะไรอ่ะ จะมาเข้ากันได้ดีกับ เราไหมอะไรอย่างนั้นบางท่านก็คิดไปแบบนี้นะคะแต่ส่วนบางท่านน่ะก็จะรู้สึกว่า มีคนเข้ามาก็ให้ดูด้วยเพราะว่าช่วงนี้เสน่ห์แรงนะคะ มีคนเข้ามาก็ต้องดูก่อนว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของไหมถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรความรักตรงนี้มันมีโอกาสพัฒนาอยู่แล้วนะคะโอเคความโอกาสมาค่ะนะคะจะมองในมุมดีคือโอกาสมากกว่า โอกาสความเป็นไปได้มากกว่า ให้ดูก่อนนะคะไปเรื่อยๆนะแล้วก็โดยเฉพาะใครที่ยังไม่พร้อมตัดสินใจความรักก็มองว่ายังไม่พร้อมอยู่อย่างนั้นน่ะเชื่อว่าแบบนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมา เรามีความรักกับใครสักคนหนึ่งเราคาดหวังไว้สูงหรือคาดหวังไว้มากคาดหวังความชัดเจนจนถึงวันหนึ่ง เราพลัดพรากกับเขากันมาจบกันมาจะเปิดใจกับรักครั้งใหม่มันบางครั้งก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นะคะเพราะบางท่าน บางครั้งคุณก็อาจจะค่อนข้างจะระวังเพราะว่า บางที คุณเกรงว่าเดี๋ยวมันจะเป็นในเรื่องของความรักที่แบบว่าเดี๋ยววันข้างหน้าอ้าว เขาไม่ได้จริงจังกับเราเขาจริงโจ้จะทำยังไง ส่วนบางทีไม่ได้ต้องระวังแล้วบางคนอ่ะบางคนก็ได้ดีเลยค่ะบางคนก็มีคนพยายามจะเข้ามาจีบคุณอยู่แล้วนะคะแล้วอาจจะมีโอกาสมากๆความสุข ในเรื่องของความรักไม่ใช่ไม่มีนะคะบางท่านได้พบรักทางไกลพบรักออนไลน์ด้วย ความสุข การเปลี่ยนแปลงความสำเร็จความมั่นคงในหน้าชีพการงานโผล่ขึ้นมาเฉยเลยอะแต่ตรงนี้จะฟ้องขึ้นมาว่าอ่ะชาวโสดคุณกำลังจะมีโอกาสได้พบรัก นะคะพบรักทางเลือกพบรักที่บ่งบอกว่าอย่างน้อยๆนะคะตรงนี้ถ้าเราไม่ลองเปิดใจมันก็ไม่รู้ใช่ไหมเพราะมีคนพยายามค่ะจะเข้ามานะคะตรงนี้ รักทางเลือกอาจจะบ่งบอกถึงความสุขความสมหวังสมปรารถนาแล้วก็ได้เป็นรักที่เหมาะเป็นรักที่น่าจะส่งเสริมกันได้ นะคะส่วนคนที่มีปัญหาความรักช่วงนี้ให้ระวังให้ประคับประคองไปกันไปให้ดีๆค่ะนะคะเพราะรู้สึกว่ามันจะมีปัญหาจริงๆการขัดแย้งการผิดใจกันหรือคุณกับเขาอาจจะผิดใจกันในเรื่องบางเรื่องก็ได้รวมไปจนถึงอะไรก็ตามที่แบบว่า คนที่คุณคบเนี่ยเขามีการพัวพันหรือเปล่าคนเก่าๆหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นถ้าเขามีคนเก่าๆนะคะ หรืออาจจะหมายถึงเขาต้องการทางเลือกของเขาเองนี่แหละ ก็อยากจะให้ อะไรต่างๆนานา มันต้องชัดเจนแต่บางท่านนะคะบางท่านต้องบอกก่อนนะห่างแล้ว บางท่านก็ต้องรอมีการเคลียร์อะไรกันบางสิ่งบางอย่างนิติกรรมนิตินัยบางสิ่งบางอย่างด้วย นะคะมีข้อตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ที่ห่างนะคะ บางท่านอะ ห่าง รอในเรื่องของนิติกรรมอย่างเดียว ใครที่เป็นแฟนกันมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของนิติกรรมเลยใครที่เป็นแค่แฟนกันเฉยๆอ่ะบางทีอ่ะ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าเขามีอะไรปกปิดปิดบังกับคุณหรือคุณเองก็ได้เป็นฝั่งคุณเองก็ได้ที่ปกปิดปิดบังกับเขา นะคะตรงนี้ก็ใดๆเสียใดๆเสียถ้ายังรู้สึกว่าต้องไปด้วยกันได้ยังไปรอดได้ก็ยังอยู่ในช่วงของคนที่ต้องใช้ความพยายาม นะต้องพยายามแต่ถ้าไม่ได้ ปัญหามันจะเกิด นะคะปัญหามันจะเกิด อารมณ์ประมาณว่า เรียกว่าไงเดีย จุดแตกหักได้ไหมน่าจะได้จุดเปลี่ยนแปลงได้ไหมได้นะคะตรงนี้ก็เอาใจช่วยของชาวราศีตุลทุกท่านนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังสมปรารถนาโดยเฉพาะเด่นก็คือดาวเด่นก็คือดาวประจำตัวของคุณด้วยเป็นมหาอุดด้วยนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสในเรื่องของความรักด้วยความรักทางเลือกนะคะคนโสดเนี่ยโอกาสพบรักมา ใครที่รู้สึกว่าอดีตก็คืออดีตก็เราน่าจะเปิดใจนะถึงเวลาของเราที่เราอาจจะมีโอกาสได้พบรัก นะคะแล้ววันข้างหน้าถ้าความรักตรงนี้เข้ากันได้ดีเป็นคนที่ใช่เป็นคนรู้สึกว่ามีการส่งเสริมกันเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน มีโอกาสชัดเจนในอนาคตอันใกล้นี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆค่ะสวัสดีค่ะ